สวัสดีครับ มาพ้อกันกับอาร์เล็กซันเดอร์ครับมื้อนี้สิพามากินครับผมขาที่ เออโอ้ พี่น้องครับ มีหัวตอนปลาแดกเป็นโตเลยครับ ปลาแดกคัก ตามลำคา บักเดือพี่น้องบ้านผมเอิ้นบักเดือครับบักเดือ บักเดือโอ้มีหอดพริกแห้ง มีหอดบักกล้วย บักกล้วยกับกล้วยดิบกำลังโอ้พอดีครับ ผมสิพา มากินนำกันครับมากินนำกันเลยโอ้แซ่บไปดิพี่น้องเบิ่งส่งนี่ บักพริกครับบักพริก บักพริกครับ ห้ามอายเด้อ อายบ่อาย บักเดือครับ <coughs> บักเดือครับ <coughs> บ่ไอเป็นแมวครับพี่น้อง เป็นน้องก็แหละ ครับพี่กล้วย พี่กล้วยกินได้ครับ อืมเจอพริก เฮ้ย อ้าว บ่อยเป็นน้องครับ มามาครับ ตำน้ำคา ตกเรือครับ ขอทาดีครับพี่น้องขอแม่นเรือมาเนี่ยขอทา มาครับ เนื้อเริ่มออกแล้วครับ มะกล้วย เขาเอิ้นกินเมียงพี่น้อง ไปสวยมามันอยากเลย ไปสวยมาไม่กินนี่มันสิแซ่บ <coughs> บ่ายเป็นนอนแล้ว <coughs> เหมือนเบิ้ล ครับมีสี่ใบ เนื้อมันหมดครับ จับพี่น้อง บักเดือบักเดือ เบิ่งเจ้าของมันเด้อพี่น้อง จะมีเจ้าของ ประหยัดตอน
Oh no!
ประหยัด มัน เฒ่าเพิ่นว่า อย่าสีกหลายเด้อปลาแดกว่าซั่นเพิ่นว่า สีกปลาแดกหลายอะ มันสิเอบ่ขึ้นเด้เพิ่นว่าอืม เอบ่ขึ้นก็คือ แต่งบ่ขึ้นนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็หาแนวตั๋วแนวต้มมาว่านะผู้เฒ่าก็ได้แนวมันแซ่บเนาะปลาแดกตอน อืม <coughs> หาแนวมาตั๋ว คือจัง ไตไก่เหรอครับ ไตไก่ เพิ่นใส่ มันต้มไก่ไป ใส่ในหม้อ ให้หน่อยกินนี่ เพิ่นสิว่าเด้ สูอย่าไปกินหลายว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้าถามไปเนาะเป็นเด็กน้อย อย่าไปกินหลายเพิ่นว่าเหมือนถามว่าเอ้าเป็นหยังกินบ่ได้เนี่ย ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นว่า มันสิมึน มันสิหยาบว่าซั่น เป็นเด็กน้อยก็บ่กินนะครับเอ้าสูกินตับว่าซั่นเพิ่นว่า สูกินตับซะว่าซั่นเพิ่นว่า กินแต่ตับแล้วเป็นเด็กน้อยครับถือกินตัวเด้บ่ฮู้จักเด้ บาดนี้ใหญ่ ไปฮู้จักว่าหม้องแซ่บครับใหญ่ขึ้นมาไปฮู้จักว่าหม้องอะไรหม้องแซ่บหม้องเพิ่นตั๋ว ไตไก่กับหม้องแซ่บนี่ครับ ผู้ใหญ่ก็หาแต่แนวมาตั๋วเด็กน้อย ฮู้จักหม้องแซ่บ ตั๋วจริงก็เป็น มันจับเนาะพี่น้อง อืม อืม
Oh no!
บ่ไอลองเบิ่ง อืม มันเป็นหนอนเนาะ อืม ปลาหยาบ นาว เป็นใบบักนาวมันสิหอม หอมใบบักนาวแต่ว่ามันต้องเป็นใบบักนาวอ่อนของผมมันอยากแก่เนี่ยอยู่หลังบ้าน ใบบักนาว กล้วย บักพริก เมี่ยงครับเมี่ยง ยิ้มได้เลย อืม เข้ากันอำลำ แซ่บเลยครับ อืมไปเลย น้ำมูกน้ำตาเอาเบิด เรื่องเผ็ด ครับ ตำปลาแดก <coughs> บ่อยเป็นน็อต เมียงเมียง เมียงข่าครับ มีข่ามีตะไคร้ใส่กันสมุนไพรครับ มาก็จะ กินกันน้ำใจชาย <coughs> กะเตียนหอนเนี่ยกินน้ำตำน้ำคา มีเนื้อแจ่มแห้งครับ ครับบักเดือมันสิแซ่บ เดือ หืม จักละบ่อยากมาเจ้าของมัน ใส่เข้าไปครับ ก็กับเบิ่งเนี่ยไปถึงหลาย เจ้าของมันหลาย แต่ว่าหน่วยอยาก ดิบๆเขียวๆอยู่ มันอาจจะบ่ ถ้ามีเจ้าของครับเพราะว่าหน่วยสุกหน่วยใหญ่มากแน่อาจจะมีเจ้าของเอาสุกสิออกหวานบักเดือ ลักษณะ บักเดือ โอ้ย เดือ อ่าบักเดือ ข้างในมันจะเป็นจังซี่ครับ สมัคร อีสานมันนี่กินจังซี่ครับ กับตำลำคา ตำตะไคร้เป็นจังซี่นะครับ ทางเพชรเลยอ่ะเกี่ยวพี่เข้าไปเล็กดึงอืม อืม แบบนี้ครับ อืม มามา อืม บ่ายนี่เป็น นอนแท้ๆครับ ครับผมอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง อาร์เล็กซันเดอร์ ให้พากินด้วยครับ